ไม่ ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ไม่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนถึงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วล่ะ อย่าตามมานะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ฉันไม่อยากโดนซอมบี้กัดนะ ไม่ อย่าตามฉันมาเลย <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันกำลังโดนซอมบี้วิ่งไล่อยู่ มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมทุกคนถึงกลายเป็นซอมบี้ไปหมดเลย ไม่นะ อย่าทำอะไรฉันเลย <laughs> แย่แล้ว อย่าบอกนะว่าทั้งเมืองเหลือแค่ฉันเป็นมนุษย์คนเดียวแล้วอ่ะ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย <laughs> และแล้วเธอก็โดนซอมบี้รุมกัด จนได้กลายเป็นซอมบี้อีกตัวหนึ่ง ทั้งเมืองนี้จึงไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ mildcha gamer นะคะ ในเกม Sakura School Simulator ซึ่งตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเพื่อนของเราเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว และที่สำคัญคือพี่เองก็กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วค่ะทุกคน ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย สีผิวก็แปลกไปด้วย แถมยังใส่ชุดแปลกๆด้วยนะคะ ที่ไม่มีใครเคยเห็น และแน่นอนค่ะว่าสิ่งนี้ที่แปลกประหลาดนั่นก็คือเกมซากุระอัปเดตนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าบางคนยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะ หรือถ้าใครรู้แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าครั้งนี้เกมซากุระอัปเดตอะไรมาบ้าง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าการแต่งตัวของเกมซากุระแล้วนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เกมซากุระอัปเดตมาอย่างแรกเลยค่ะ ในส่วนของเสื้อผ้านะคะ ก็จะมียูนิฟอร์มดีค่ะ ก็จะเป็นชุดที่เราเนี่ยใส่เมื่อต้นคลิปนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นนักเรียน เอ่อ เป็นชุดนักเรียนเหมือนชุดนักเรียนแบบทหารเรือเลยนะคะเนี่ย คล้ายๆเนาะ แต่น่ารักสุดๆเลย และนี่ก็คือยูนิฟอร์ม E นะคะทุกคน ก็จะเป็นชุดสีม่วงน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดแขนยาวนะ โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของแว่นตาค่ะ ก็จะมีเป็นตาที่แบบตลกๆนะคะ มาใหม่สองตาเนาะ ก็คือนี่นะคะเบอร์สิบแปดนะคะ โอ้โห มีความแบบฮามากเลยนะคะเนี่ย และเบอร์สิบเก้าค่ะ ดูมีความแบบ เออ จ้องแบบเนี้ย ดูเบื่ออะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ดูไปดูมามันแปลกๆนะคะเนี่ย และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เด่นๆของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะคะ ก็คือเกมซากุระเนี่ยเปลี่ยนสีผิวได้นะคะ และเราก็จะเห็นคำว่า Skin Color นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ และสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเป็นสีผิวแรกๆนะคะ แรกเริ่มของเกมเลย ก็จะมีตรงคำว่า Reset นะคะ จะเป็นผิวแรกของเกมเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ สว่างขึ้นมามากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ โห แล้วก็ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ โอเค และก็เป็นอันนี้ค่ะ อ่า และอันนี้นะคะ และอันนี้ค่ะ และก็อันนี้ค่ะ โอ้ ก็จะมีแบบหลายสีผิวเลยนะคะ เราสามารถแบบถ้าเกิดจะทำละครก็ทำได้แบบหลากหลายแนวมากขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำบั๊กเองให้ลำบากเลยค่ะ และก็จะมีอันนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นแบบสีแดงเลยนะคะเนี่ย โอ้โห และก็จะเป็นสีม่วงค่ะ คือม่วงแบบทั้งตัวทั้งชุดแล้วนะ โห และสีฟ้าค่ะ พร้อมเป็นอวตารสุดๆ และไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ก็คือเมื่อต้นคลิปก็คือเรากลายเป็นซอมบี้ค่ะ และเพื่อนๆของเราก็เป็นซอมบี้ด้วยเช่นกัน ก็คือผิวสีเขียวค่ะทุกคน ไม่ต้องทำบั๊กให้ยากเลยนะ เราสามารถเป็นซอมบี้ได้เลยอะ นี่นะคะ แล้วก็ผิวสีเหลืองค่ะ รู้สึกแบบจะกลายร่างเป็นมินเนี่ยนเลยอะ และผิวสีชมพูอ่อนค่ะ โอ้โห ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เราแบบมันดีมากเลยนะคะ ชุดก็น่ารัก แล้วก็มันแบบดีตรงที่เราเปลี่ยนสีผิวได้นะคะ แต่มันจะมีบั๊กอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันจะมีบั๊กที่ทำให้แบบผิวสีผิวเรามันเปลี่ยนแค่ตรงหน้าทุกคน <laughs> แล้วก็นี่นะคะ ข้างล่างเนี่ยเราสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยสีผิวเหมือนเราได้ด้วยนะ ก็คือจะได้แค่นักเรียนนะคะ แต่คุณครูหรือว่า เอ็น พี ซี ตัวอื่นๆนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนสีผิวได้เหมือนเรานะ แม้แต่ว่าเราอาจจะเดินไปเปลี่ยนให้เขาเองได้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้ลองทำเนาะ ก็สามารถไปลองทำกันได้นะ เราก็จบคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนี่ย ทุกคนสามารถจิ้ม Subscribe ให้กับ mildcha gamer ได้นะคะ และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งกุ้งกริ้งนะ ไม่งั้นไม่ได้พบกันแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าลงคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย จิ้มไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบเนาะ ไว้เราเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ